พี่น้องคะ เมื่อวานนี้ทางไร่นะคะ ได้รับพัสดุปริศนานะคะ พี่น้องคะ นี่นะคะ เป็นกล่องพัสดุที่ทางไร่ได้รับนะคะ พี่น้องมาเบิ่งกันว่าข้างในสิเป็นอีหยังนะคะ อันนี้คือเราได้มาแบบฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ เลยนะคะ พี่น้องคะ พี่น้องคะ เปิดเบิ่งค่ะ เปิดเบิ่ง พี่น้องคะ นี่คืออ้อยด่างค่ะ พี่น้อง นี่ อ้อยด่างเบลลี่พุดด้านะคะ พี่น้อง FC เพิ่นส่งมาให้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณ FC ทางสระแก้วนะคะ ที่ส่งพันธุ์อ้อยเบลลี่พุดด้ามาให้เราฟรีๆ เลยนะคะ เยอะมากค่ะคุณผู้ชม เยอะมากค่ะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ตอนนี้อ้อยกะงอกคากล่องแล้วค่ะพี่น้อง เริ่มงอกคากล่อง เดี๋ยวเฮากะจิบ่มนะคะ จะบ่มให้ฮากออกก็ค่อยสิเอาไปปลูกนะคะ รอบที่แล้วนั่นปลูกไปแล้วค่ะ แต่ว่าเกิดข้อผิดพลาด เนื่องจากว่ามีการให้น้ำที่มากเกินไปนะคะ เฮ็ดให้อ้อยเน่านะคะ พี่น้อง เฮ็ดให้อ้อยเน่าได้นะคะ ทีนี้รอบนี้ก็จะปลูกอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ้อยเบลลี่พุดด้า เป็นอ้อยนำเข้านะคะ เป็นอ้อยประดับนะคะ กินได้ เคี้ยวได้นะคะ คั้นน้ำได้นะคะ แต่ว่าส่วนมากจะปลูกประดับนะคะ พี่น้องคะ เพราะลักษณะเด่นของเขาก็คือจะมีความสวยงามแบบนี้นะคะ เป็นอ้อยด่างค่ะ กระแสไม้ด่างกำลังมานะคะ สำหรับอ้อยเราก็ไม่พลาดเหมือนกันนะคะ วงการอ้อยก็มีอ้อยด่างเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบลลี่พุดด้า สิงคโปร์ลายไม้ไผ่นะคะ ด่างมาเลนะคะ พวกนี้เป็นอ้อยนำเข้าเด้อค่ะพี่น้อง นี่งอกหมดแล้วนะคะ แต่ว่ารากยังไม่เดินนะคะ พี่น้องคะ เพราะว่างอกมาในกล่องนะคะ กล่องกะจะมีถุงพลาสติกห่อมานะคะ พี่น้อง แต่ว่าเฮาเอาออกแล้วเมื่อวานนี้นะคะ เฮาย่านอ้อยมันเน่า เฮาก็เลยเอาพลาสติกออกนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณ FC นะคะ มีอะไรก็แบ่งๆ กันค่ะ นี่ เบลลี่พุดด้า งอกแล้วค่ะ งอกแล้ว อันนี้ตานี้เสียนะคะ ไม่สมบูรณ์ นี่งอกแล้วค่ะ โอ้ ได้หลายท่อนเหมือนกันนะคะเนี่ย น่าจะเป็นอ้อยหนึ่งต้นเลยนะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ซึ่งนะคะ ในปีก่อนนะคะ พี่น้อง อ้อยพันธุ์นี่นะคะ เขาขายกันอยู่ที่ข้อตาละ 1,000 นะคะ ตกมาปีนี้ทางลุงเพิ่นก็มีแบ่งขายนะคะ พี่น้อง อันเนี้ยรวมส่งอยู่ที่ 200 บาทนะคะ ถ้าพี่น้องสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวจะให้ลุงเพิ่นส่งให้นะคะ สอบถามทางไร่เข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทร เบอร์ไลน์ 0913380288 นะคะ อันนี้คือเราช่วยกันเนาะ เราช่วยกันขายนะคะ พี่น้อง ก็คือบ่ได้มีค่านายหน้า บ่ได้มีค่าใดๆ ทั้งสิ้นนะคะ ถ้าพี่น้องอยากได้ก็สิให้ลุงเพิ่นส่งให้นะคะ จะให้คัดข้อตาสวยๆ ไปให้แบบนี้เลยนะคะ อ้อยด่างเบลลี่พุดด้านะคะ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะ ทางไร่จะแบ่งให้นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ